แพทย์หญิงยุพยงแห่งชาวะนิดนะครับเลขาธิการมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยพร้อมคณะได้เดินทางมายังบริษัทไทยเดลมาจจำกัดที่ถนนไทยบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปาการได้ออกตรวจเยี่ยมติดตามประเมินผลมุมนมแม่ต้นแบบโดยมีนางอารมณ์นะครับนันทสุตติผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ให้การต้อนรับ ด้านแพทย์หญิงนะครับยุพยงเราขาธิการมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าปัจจุบันโครงการมุมนมแม่ในสถานประกอบการได้แพร่หลายไปยังสถานประกอบการที่ให้ความสําคัญของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จำนวน906แห่งทั่วประเทศกําหนดให้มีการคัดเลือกมุมนมแม่ต้นแบบนะครับในสถานประกอบกิจการขึ้นเพื่อประกาศเกติคูแก่สถานประกอบกิจการที่ให้การสนับสนุนและจัด ปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบกิจการและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการประเมินตนเองนะครับพร้อมทั้งให้สถานประกอบกิจการตระหนักและเห็นความสําคัญของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพื่อเสิมสร้างแรงบันดาลใจและสร้างความภาคภูมิใจแก่พนักงานที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับให้มีผลรกระทบกับการทำงานกับผูบผ้หญิงตั้ง ก็มีการจัดซื้อเครื่องเรื่องฝนลมอันนี้นะคะอันนี้สําหรับในเรื่องของการรณรงค์โครงการุมนมแม่นะคะอย่างที่บอกเป็นเหตุทุกคนเลยนะแต่ว่ายิ่งดีกว่าคือเป็นผู้บริหารที่เนี่ยเป็นพยาบาลจจกงพยาส่งโครงการมาประจำที่นี่สร้างสรรค์งานข่าวโดยเป็นเอกสตูดิโอบริการถ่ายวิดีโอบันทึกเทปงานทีธีต่างๆถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์โดยทีมงานมืออาชี